เอาทรงใดยาย ทรงเฝ้าบ้านหรือทรงตาตีหลง
ส่งไปตึกสะดุ้ง
<laughs> ทรงไปตึกสะดุ้งว่ะ สวยงาม งามบ่ งามบ่ ตาข้อง
สุดยอด สุดยอด ไอ้หอม
บ่คิดค่าตัดผมพี่น้อง <laughs> เลี้ยงพร้อม
บ่คิดค่า ผมบ่เลี้ยงพร้อมอีก
สปริงโรล ปอเปี๊ยะทอด หรือกอยอทอด ครับ แบบ
สำหรับเฮาอยู่บ้านกินจุ่มกันเล่น แซ่บ
เนาะ กินเล่นกับแกล้ม
มาใส่กับพอแต่แนวดีๆ ได้กินดี ได้อยู่ดี มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรง แม่น เนาะพี่น้องเนาะ แม่น ให้พี่น้องเฮาบ่เจ็บบ่จนนะคะเด้อ
อ่ะ ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ อ่ะ มื้อนี้
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้สิมาตัดผมให้ดาราเพิ่น <laughs> ดาราเตี้ย <laughs> เอาทรงใดยาย ทรงเฝ้าบ้านหรือทรงตาตีหลง
ส่งไปตึกสะดุ้ง
<laughs> ส่งไปตึกสะดุ้งว่ะ <laughs> เออ สิตัดให้ สิตัดเอาทรงนั่นล่ะ
บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง บ่กล้าไปตัดทางอื่น อยากอายเพิ่น
แม่นบ่
เลยเอานำกันนี่ล่ะ ตัดให้กันซะ
เราอาย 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 เราอายผมอันหยังกะ ผมแซมบ่
อายผมหน่อย อายผมดำหน่อย
ผมดำหน่อย <laughs> ผมขาวมันหลายเนาะ บ่ได้เอากิ๊บมาพี่น้อง เอาแต่กิ๊บนี่ล่ะ ถ้าได้อยู่ดอก เด้ โอ้ สะได้อยู่ยาย
มันบ่ได้อยู่กับกิ๊บดอก อยู่กับฝีมือ
บ่แม่น มื้อนี้สิไปว่าสิไปซื้อกิ๊บเพิ่นละ ข้าเห็นอันไปพ้อดาราเพิ่นว่ามาคุยกัน ข้อยก็เลยสาระหน่อยหนึ่ง
โอ้ ไปพ้อดาราเพิ่นว่า ถ่ายรูปมาบ่ล่ะ
บ่ได้ถ่าย ข้าเบิ่งคนคุยกัน มา เอาทรงเฝ้าบ้านนะยายเนาะ
ทรงเฝ้าบ้านก็ทรงสำบายซั่นตั๊ว
<laughs>
ยาวไว้อยู่นี่แหละนะ
เอาสั้นคือเก่าบ่หรือว่าพอดี
เอาสั้นโลด มันก็ยังบ่ยาก
แม่นบ่ โอเค
มันบึดเดียว บึดเดียว มันบึดเดียว
โอเค
เมื่อเขาไปร้านอยู่ดอก ช่างเขาบ่อยู่ เอา ช่างมันบ่อยู่ตัวนี้ต้องได้เป็นช่างเก่าแล้วนี่
<laughs> มันต้องเป็นช่างครัวชัวร์แน่แล้ว
<laughs> ช่างนี่ตำบักหุ่งให้กินกันแล้วนะพี่น้อง ก็สิว่าซั่นนะ
<laughs> บ่ยากดอก โอ้ เตรียมของมาละ ว่าจะไปซื้อไก่ KFC ว่าซั่น คนก็หลายว่าซั่น
บ่ คนไปซื้อหลายบ่
โอ้ คนอันเหมือนวันเสาร์ยาย
แม่นๆ
หลายกว่ามื้อนั้นที่อันไปซื้อ คนหลายกว่าหั่นอีก ป๊าด คิวนั่งถ่าเต็ม
วันหยุดเพิ่นพาลูกพาเต้าเพิ่นน่ะ
ฝั่งนั้นเพิ่นข้ามมาได้เด้
โอ้
ฝั่งนั้นหลาย เพิ่นข้ามมาซื้อของเนาะ
เพิ่นซื้อของ มาซื้อของได้แล้วบ่
มาซื้อได้แล้ว
โอ้ นำห้างหลาย เพิ่นหลายแล้วนะ
นำห้างหลาย เพิ่นก็ดีใจนำหั่นล่ะ เพราะว่าอันเรื่องเพิ่นบ้านเพิ่นซื้อของไปขายเนาะ
แม่น แต่กี้แต่ก่อนเพิ่นก็มาซื้อไปขายเนาะ
แม่น
ตั้งแต่เพิ่นบ่ได้กันเปิดอันนี้มานี่ ห้างเพิ่นก็ซบเซาอยู่อันนี้ไคแล้วบัดนี้
แม่น <laughs> สิหาแนวมาให้กินอยู่เด้อเตี้ย เพิ่นแล้ว เพิ่นงามเปิ้นเบิ่นเพิ่นแล้ว ใกล้สิแล้วแล้วพี่น้อง เพิ่นน่ะยิ้มเปื่อยอยู่ <laughs> เออ
ฮู้อยู่ว่าเพิ่นย่องก็อดดีใจบ่ได้
<laughs> ทำท่า ฮู้อยู่ว่าเขาทำท่าย่องติ
เออ แต่ว่าก็อดบ่ได้
เออ เดี๋ยวอีกข้างหนึ่ง ข้างนี้ยังนั่น ยังนั่นอยู่
ตัดอยู่ดีๆ ว่า โอ้ย คือบ่งามแท้ มันคันบ่หน้าบูดโลด
เอ้ย <laughs> แม่นบ่ แม่นมื้อแลงกินได้เป็นเจ้าภาพให้ดอก อุ้ย โอเค ใกล้สิแล้วแล้ว โอ้ งามบ่ยายเตี้ย ฮะ
งามติ
งามแท้
งามตัว สร้างส่วนโตเนาะ
สวยงาม งามบ่ งามบ่ ตากล้อง
สุดยอด สุดยอด
<laughs> ครัวชัวร์แน สวัสดีครับ <laughs> หลังจากตัดผมยายเตี้ยแล้วพุ่นนะ มือลุยพุ่นนะเพิ่นน่ะ
สวัสดีค่ะ ยายสิกินกะยอทอดก่อนเด้อบัดนี้
มื้อนี้ พี่น้อง มื้อนี้เอากะยอทอดมาฝากเพิ่น มื้อหน้าสิเฮ็ดให้เห็นไหม สิเฮ็ดให้กินดอกยาย
ลาวคักขนาด ลาวมาตัดผมให้ ลาวต้องซื้อแนวกินมาสู่กิน
แม่น <laughs> เอายายเตี้ย ยายเตี้ยจัดเลยยายเตี้ย เอาแม่
เอาเลย เอาเลย เอาลุย ลุย ลุย ลุย
มา ลุยเด้อ
อันนี้มันเป็นเมนูพันตัวนี้
เมนูพัน เมนูพัน ต้องพันเด้
พันเด้อ พันเด้อ มาเด้อพี่น้อง มาพันเด้อ โอ้ หอมรวมใส่หอม
บ่คิดค่าตัดผมพี่น้อง <laughs> เลี้ยงพร้อม
ผมมาเลี้ยงพร้อมอีก โอ้โห
เป็นตาแซ่บเลยยายเตี้ย น้ำจิ้มมันแซ่บเด้อ
เดี๋ยว ตอนนี้ตักก่อน
อันนั้น อันนี้แหนมคลุก
อันนี้แหนมคลุกนี่
แหนมคลุกจะออกเผ็ดๆ หน่อยเด้อยายเด้อ
แหนมคลุกนี่บ่ใส่น้ำจิ้ม
มันสินัวเลยบ่ นัวบ่ ครับ มากินกันพี่น้องเด้อ แซ่บบ่ยาย สิลองอันนี้ก่อน
แซ่บ
ลองอันนี้แล้ว
อันนี้เฮาก็บ่ได้เฮ็ดเพิ่นเบิ่งโดนแล้วเนาะ
เออ บ่ได้เฮ็ดเบิ่งโดนแล้ว มื้อหน้าสิมาเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ บ่สิมาให้เพิ่นมา เขาสิบอกเจ้าให้เฮ็ดนะ เฮ็ด คือบ่เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งได้ยาย มันเฮ็ดบ่ยากเด้
เฮ็ดเป็นอยู่ แต่ว่าเฮาคิดว่าได้เฮ็ดนำกันแล้วก็เลยบ่ได้เฮ็ด ที่จริงแล้วก็เฮ็ดเป็นอยู่
ลงอร่อยนัวแล้ว
เออ เดี๋ยวมื้อหน้ายายสิเฮ็ดให้เบิ่ง เฮ็ดให้เบิ่ง
เนาะ
แหนมคลุกนี่ยายก็เฮ็ดเป็น ยายก็เฮ็ดเป็น ก็เลยเฮ็ด ว่าหันเฮ็ดกับครัวชัวร์แน แล้วก็เลยว่าเฮ็ดแล้วก็เลยแล้วจังซี่นะ
มันเฮ็ดบ่ยากพี่น้องเนี่ย สปริงโรล ปอเปี๊ยะทอด หรือกอยอทอด ครับ แซ่บ
สำหรับเฮาอยู่บ้านกินซุมกันเล่น แซ่บ
เนาะ กินเล่นกับแกล้ม แซ่บ ผักอีเลิศ แซ่บยาย เข้ากันดี
ผักอีเลิศ คือใบชะพลูนี่ มันเป็นยาเด้อพี่น้อง
เป็นสมุนไพรบ้านเฮาเนาะยาย มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ
สมุนไพรอย่างหนึ่งเพิ่นว่า ผู้ใดกินดูนี่ แข้วสิทน เพิ่นว่า แข้วสิทน
แข้วบ่เหี่ยง่าย
แข้วบ่เหี่ยง่าย เพิ่นว่ามันเป็นยา
แต่ด่าคนดีเลย กินอันนี้จะด่าเก่งกับเป็นไปอยู่ในแข้วเนาะ ด่าผิดคนวะ
ว่ามันสิดีปานใด คันสมุนไพรดีปานใด คันด่าคนก็บ่ดีคือเก่า
แข้วร่อนแน่ง่ายวะ แซ่บ ครับ ลงโต
คลุกได้พอดีเลย
แม่นพอดี
ผสมได้พอดี
ไผมักเปรี้ยวมักส้มก็ใส่
แม่น
มะนาวเพิ่มมะนาวเอา เงินส้มพอดีเนี่ย
แต่ก่อน แต่กี้แต่ก่อนนี่เพิ่นสิเฮ็ด เพิ่นเฮ็ดไว้หลายเด้ เพิ่นจั่งมาเฮ็ดสู่กันกินซุมื้อ
แม่น
เฮ็ดง่ายๆ พี่น้อง
เฮ็ดง่าย
คันเฮาบ่ได้ คันเฮาบ่มีแหนมจังซี่ สมมุติว่าแหนมเฮาบ่ทัน เฮาก็เอาหมูมาคั่ว
แม่น ได้
หมูมาคั่วแล้วเฮาก็จั่งเอาบีบมะนาวใส่
แม่น ปรุงรสเอา สมัยนี้มัน สมัยนี้บ่ต้องถ่าแหนมละ เอาหมูน่ะมาลวนกับหนังหมูเนาะ
แม่น
ได้เบิด บ่ต้องถ่ามันเปรี้ยว บ่ต้องถ่ามันส้ม
อันนี้มันเปรี้ยว คือมันก็บ่สุกอีก คือจั่งเฮาคั่วเอา
สบายใจก่อนเนาะ ของหวานพี่น้อง <laughs> อากาศดีเนาะ
ฝนตกเช้าใหม่ๆ ฝนตกบ่น้อบ้านพี่น้องเนาะ บ้านยายฝนตกเด้
อากาศเย็นเย็นนะยายเนาะ
ฝนตกว่ามันฟ้ารั่วเมื่อคืนเนี่ย
ตื่นมาเย็นว่าซั่น
<laughs>
นอนบ่ฮู้เมื่อบ่ฝนตก
ฮู้เมื่ออยู่
บ่
ขากๆ มากแล้ว ฝนก็ตกแฮงแล้ว
ครับ
เพราะว่าเฮาอยู่นาเนาะ เปิดประตูออกไป โอ้ เสียงเขียด เสียงกบฮ้องว่าซั่น
หน้าบ้านเจ้านะ เสียงเขียดเนาะ ฮ้องดีดี ฮ้องคัก ฮ้องแน่พี่น้อง หลายๆ
แต่ว่ากบนี่จับยากอยู่เด้ เพราะมันโดนแล้ว
บ่
กบใหม่เด้
กบอยู่โดนบ่
กบมันฝนตกโดนแล้ว มันจับยากแล้ว
อ๋อ
บ่คือฝนตกออกใหม่
ไม่แม่นออกจากฮู หากบออกจากฮูบ่
แม่น
มันถึงงงๆ บ่ ครับ
ฝนตกปั๊บใหม่ๆ มันสิออกมาไข่โลดกบ
เพราะมันอั้นหลาย แบบมันจักเดือนเนาะ หลายเดือนเนาะ ที่มันเฮ็ดอยู่ในฮูนะ
กบอยู่ในฮูก็เกือบเป็นปีคือกันแล้ว
พุ้นน่ะ แซ่บ
เดี๋ยวมื้อหน้ายายสิเฮ็ด เอิ้นพี่น้องมากินนำ
แม่น เฮ็ดดีนะ เฮ็ดดีนะ
แม่น
เนาะ
เฮ็ดง่ายๆ
ง่าย
แล้วก็มาพันเก็บผัก ผักติ้ว ผักสะเม็ก
ยายมักไปวัดเนี่ย เอาไปเนาะ เอาไปวัดเนี่ย ห้วย <laughs> ย่านไม่ออก ย่านห่อ ย่านห่อ <laughs> ย่านพระบ่ได้ฉัน
บ่ ข้อยไปวัดข้อยเป็นจั่งซี้ ข้อยบ่คือหมู่
น่ะ
ข้อยละเอาตลับเมตรไป
น่ะ <laughs> ไปวัดโลดเต้ <laughs> บ่ได้เอาของไปบ่ แซ่บบ่
แซ่บ น้ำจิ้มก็พอดี
พอดี เดี๋ยวมื้อหน้ายายเตี้ยได้ แต่เจเฮ็ดเพิ่นนะ
เป็นแบบนี้
ใส่น้ำมะขามเปียกนำ น้ำเฮ็ดนะ สิแซ่บเลย
อันนี้ก็พอดี
พอดี เนาะ อ่ะ มื้อนี้ก็พอส่ำนี้เนาะ ยายเตี้ยเนาะ
แม่น
พอสมมาบางคน มื้อนี้ก็มาตัดผมยายเตี้ยเนาะ ผ่านพ่อนี่แหละ อันก็หาแนวกินมาให้ลาวกิน อ่ะ มื้อนี้ให้ยายเตี้ยให้พรเพิ่นแหน่
มื้อนี้ก็พ้อกันเท่านี้เนาะพี่น้องเนาะ คือยายว่าล่ะ เกิดมา ตื่นมา ค่ำมา ไปไสมาไสก็พ้อแต่แนวดีๆ ได้กินดี ได้อยู่ดี มีความสุข มีสุขภาพแข็งแรงเนาะพี่น้องเนาะ
แม่น แม่น
ให้พี่น้องเฮาบ่เจ็บบ่จนนะคะเด้อ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครัวชัวร์แน่ที่เรามาเฮ็ดสู่กิน
มาเสริมสวย มาเสริมสวย
ตัดผมให้แล้วยังเฮ็ดสู่กินอีก ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดี
สวัสดีครับ
อย่าลืมผู้เฒ่าเด้อ
อย่าลืมครัวชัวร์แน่นะครับเด้อ
ฝากเด้อกดไลค์กดแชร์ด้วย
มาเพีย ปอเปี๊ยะทอดกับอันนี้ก็แหนมคลุก แซ่บแซ่บพี่น้อง
พันแซ่บเลย
พันแซ่บ